สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มครับผม พิมพ์ลุงพุทธครับผม คาบไข่ เป็นหนังปลากระเบนครับผม นี่ครับด้านข้าง ด้านหลัง คาบไข่ เป็นธรรมชาติครับผม นี่ครับด้านข้าง หนังปลากระเบน ติดตามผิวพระ นี่นะครับ นี่ครับ พิมพ์ทรงถูกต้อง นี่ครับ หนังปลากระเบนอยู่ด้าน ทั่วองค์พระเลยครับผม เพื่อนๆคนไหน สนใจก็ทักมาได้นะครับผม องค์กระทัดรัก น้ำหนักตึงมือครับ องค์นี้พระไม่เคยใช้ครับ ไม่เคยห้อย เก็บบูชาอย่างเดียว <laughs> ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม